ก็ยินดีต้อนรับนะครับในเรื่องของตัว จักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับของแบรนด์ A.J EV Bike นะครับทางบริษัท JP Enterprise Thailand จำกัดนะครับหรือ JP Thailand นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของทางแบรนด์ A.J ครับนะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% ครับนะจดทะเบียนได้นะครับ นะนี่คือจดทะเบียนขนส่งได้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว C Light นะครับ C Light เนี่ยมีอยู่ 3 สีนะครับก็มีสีเหลือง สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับตัว C Light ของตัว รถเนี้ยก็มันมีมอเตอร์อยู่ที่ตัว 2,000 วัตต์นะครับ เราก็มีการรับประกันตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับอยู่ที่ 2 ปี แล้วก็มอเตอร์อยู่ที่ 3 ปีนะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายอยู่แล้วครับ เพราะเรามีทางร้านแล้วก็มีศูนย์บริการคอยดูแลให้นะครับ นี่คือตัวรุ่น C Light การขับของตัว C Light เนี่ย speed อยู่ที่ 35-40 speed เนี่ยนะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ 120 กิโลเมตรเลยนะครับนั่นคือสเปค แต่ว่าถ้าเกิดว่า ขับลดหลั่นลงมาก็หรือว่าบวกกับน้ำหนักของคนเนี่ยก็จะ ลดลงมานะครับตามการขับของตัวบุคคลแต่ละบุคคลนะครับนะฮะอ๋ออีกคันนึงนะครับก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น Q5 นะครับรุ่น Q5 เนี่ยก็เหมาะกับสำหรับทุกเพศทุกวัยแหละครับ แต่ว่าเราจะเน้นความขับขี่สะดวกสบาย รุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกำลังมอเตอร์นะอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ เพราะว่า 1,200 วัตต์เนี่ยตัวนี้ถ้าคนไหนที่ต้องการแต่งซิ่งนะก็ไปเพิ่มกำลังวัตต์เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าการขับของตัวนี้ก็จะได้ประมาณอยู่ประมาณสัก 80 กิโลนะครับ 80 กิโลเมตรนะครับ ตัวรุ่น Q5 นะครับ ตัวนี้เรามีสีขาวอยู่สีเดียวนะตอนนี้นะครับตัว Q5 ถัดมาก็จะเป็นตัว Z3 ครับ Z3 นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่โฉบเฉี่ยวพอสมควรครับ แล้วก็ได้กำลังในการขับนะฮะกำลังก็จะเหลือๆเลยในการขับของตัว Z3 นะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยตัวนี้มันจะได้อยู่ที่ 2,000 วัตต์อยู่แล้วนะครับนะฮะในการขับก็สเปคของมันเนี่ยถ้า speed ของมันจริงๆ ก็คือสเปคสูงสุดอยู่ที่ 120 กิโลอยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็การขับในการชาร์จต่อครั้งเนี่ยทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ก็คือชาร์จเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงที่จะชาร์จเต็มนะครับ แต่เรามี fast charge ให้อยู่แล้วนะครับในตัว fast charge ที่บวกให้เข้าไปนะครับ แต่ว่าเราในการชาร์จเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของค่าไฟที่เราเทียบปริมาณในการชาร์จจริงๆนะเนี่ยก็อยู่ประมาณ 5 หรือ 6 บาทเองนะต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ นี่คือเป็นการประหยัดในเรื่องของตัวน้ำมันแน่นอน เพราะเราไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลืออื่นๆนะครับ พวกอะไรเราไม่มีสเตอร์แล้วนะครับ เราไม่มีโซ่แล้วนะครับ เราไม่มีหัวเทียนแล้วนะครับ ไม่มีเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีตัวน้ำมันที่จะต้องไปใช้ในเรื่องของตัวยานยนต์ไฟฟ้าเหล่านี้ครับ ก็เป็นการประหยัดนะต้นทุนในครอบครัวของท่านได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับกับแบรนด์ A.J EV Bike นะครับกับ JP Thailand ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยกิโล speed เอ็ก
ก็บอกพวกไอ้ซาก้าเกาหลีที่นั่นเขาเล่นนะซาก้าอะไรก็
นะ เอาดูได้เลยครับในเพจ อันนี้
ตัวสองเหมือนกัน
ลองดูครับลองดู
Z3 นี้
ออกฟ้องเลย
สมรรถนะจะดีกว่า
ไอ
ของรุ่นโน้นนะครับ
ตัวคิวไฟต้องมาอยู่ตรงนี้ อันนี้มันอยู่ซีไลท์อยู่นี่
เดี๋ยวจะดูฤทธิ์เดชของ Z3
ได้เลย
หนึ่ง สอง สาม
ไฟฟ้า บนใช่ไหม ได้ เดี๋ยวครับผมครับ